สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี tammada นะครับช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่สิบแปดนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ หุ้นไทยบ่ายนะครับวันนี้ก็เป็นวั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 นศุกร์แล้วนะครับสีฟ้านะครับสีฟ้าสดใสสดใสนำโชควันสุดท้ายของสัปดาห์นะเสาร์อาทิตย์หุ้นไทยก็หยุดนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุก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 เลยมองไม่เห็นทุกตัวนั่นเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ก็ อ่าเห็นทุกตัวแล้วครับ อ่าเห็นนะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ อ่าเก็บไปแล้วครับเจ็ดพันเนาะ ครับครับ ครับเสร็จนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆครับมาป่านะครับสวัสดีครับครับ